3 สิ่งที่คุณต้องเลือกนะคะ เพื่อให้ชีวิตง่ายขึ้นนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือเลือกที่ชอบค่ะ หมายถึงเลือกในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเลือกคนที่เราชอบนะคะ หลายคนอาจจะกำลังคิดในใจว่า เฮ้ย ไม่สิงานที่ฉันทำเนี่ยฉันก็ไม่ได้ชอบอะไรมันมากหรอก แต่ว่าเงินมันเยอะอะก็เลยต้องทำ นี่คุณก็เลือกที่ชอบนะคะ คุณชอบในรายได้ของมันไงนะคะ นี่ก็ถือว่าเลือกที่ชอบนะคะ อย่างที่สองนะคะที่ต้องเลือกนะคะก็คือเลือกที่ใช่ หมายถึงเลือกคบกับคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ และก็หมายถึงเลือกปฏิบัติด้วยค่ะ เลือกปฏิบัตินะคะกับแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยสองมาตรฐานเหรอนะ จริงๆแล้วคนเราไม่ได้มีแค่2มาตรฐานนะคะ มีหลายมาตรฐานด้วยซ้ำ เพราะในแต่ละวันในชีวิตของเราเนี่ย เราพบเจอคนมากมายค่ะ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนกัน ดังนั้นเราไม่ได้จำเป็นที่จะปฏิบัติกับทุกคนในแบบเดียวกันค่ะ คุณจะปฏิบัติกับคนคิดลบในแบบเดียวกันกับคนที่สำเร็จไหมคะ คุณจะนั่งคุยกับคนคิดลบเป็นวันๆไหมคะ จะไปนั่งฟังเขาบ่นเขาพร่ำทั้งวันไหมนะคะ คนคิดลบคุณต้องหลีกเลี่ยง แต่กับคนสำเร็จคุณควรจะอยากได้เวลานั่งคุยกับเขาทั้งวันเนาะ ถ้าได้เวลานั่งคุยกับเขาทั้งวันก็จะดีเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้จากเขาเนี่ยเห็นไหมปฏิบัติไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะ เลือกปฏิบัติเลือกคนที่ใช่นะคะ และข้อที่3ค่ะ เลือกในสิ่งที่ควบคุมได้เท่านั้นนะคะ อะไรที่ควบคุมไม่ได้นะคะ อย่างเช่น โอ้เศรษฐกิจไม่ดี อากาศร้อนแบบนี้นะคะ โลกร้อน ควบคุมไม่ได้ เราบ่นไปก็คือมันไม่ได้ทำให้อากาศเย็นขึ้น หรือว่าเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีขึ้นต่อให้เราบ่นยังไง ในเมื่อเราทำอะไรกับมันไม่ได้แล้ว โอเค ไม่สนเลยแล้วกัน ไม่สนเลยแล้วกันเศรษฐกิจจะเป็นยังไงนะคะ ฉันโฟกัสที่การพัฒนาตัวเองก็แล้วกัน ฉันสนแค่ว่าฉันจะทำยังไงให้ตัวฉันดีขึ้นนะคะ จะหาความรู้ด้านไหนนะคะ จะไปทำมาหากินแบบไหน ให้ตัวฉันดีขึ้น แล้วก็เป็นไปในทางที่ดีๆนะคะ คือในเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยตกต่ำไปหาดูได้เลยว่ามีคนที่ กลายเป็นคนรวย เพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ย้ำนะคะ กลายเป็นคนรวย กลายเป็นคนรวยก็หมายถึงว่าแต่เดิมไม่ได้รวยไงคะ แล้วดันมากลายเป็นคนรวยในช่วงวิกฤต ทำไมถึงมีคนเหล่านี้ล่ะคะ เขามีอะไร นั่นแหละค่ะ เราต้องไปศึกษาจากเขานะคะ ดังนั้นอย่าเอาเวลานะคะ ไปหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นะ เพราะคุณก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายแล้วฝากไว้นะคะ เลือกที่ชอบ เลือกที่ใช่ และเลือกที่ควบคุมได้ ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะค่ะ